สวัสดีครับ ผมนายวรโชติ เชี่ยวชาญ รหัสนิสิต 66168010803 มาจากพรรควางใจครับ ปัญหาที่ผมได้ก็คือ ปัญหาในรายวิชามศว 195 เมื่ออาจารย์มอบหมายงานที่มีกำหนดส่งในช่วงเวลาอันสั้น นิสิตหลายคนไม่พอใจและรู้สึกกดดัน นิสิตในฐานะประธานห้องจะเสนอแนะวิธีการใดให้เพื่อนและอาจารย์สามารถแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันได้ ซึ่งประเด็นปัญหาของปัญหานี้ก็คือ อาจารย์มอบหมายงานที่ต้องทำให้เสร็จในช่วงเวลาจำกัด ทำให้นิสิตหลายคนรู้สึกว่าต้องรีบเร่งในการทำงาน นิสิตมีความรู้สึกกดดันส่งผลทั้งคุณภาพของงานที่ทำและสุขภาพจิตของนิสิต 2. ปัจจัยที่เป็นสาเหตุของปัญหาก็คือ อาจารย์อาจไม่ทราบถึงปริมาณงานในรายวิชาอื่น ๆ ที่นิสิตต้องทำ ทำให้เกิดการมอบหมายงานที่ใช้เวลาในการทำมากในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน การสื่อสารระหว่างอาจารย์และนิสิตอาจมีข้อจำกัด ทำให้ไม่สามารถรับรู้ถึงข้อจำกัดและภาระงานของนิสิตได้ 3. ผลกระทบที่เกิดขึ้น นิสิตรู้สึกกดดันจนทำให้เสียสุขภาพจิต และไม่สามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้คุณภาพของงานลดลง เนื่องจากเวลาที่จำกัด อาจทำให้เกิดความไม่พึงพอใจในรายวิชาและส่งผลต่อภาพลักษณ์ของวิชาและการสอนของอาจารย์ ต่อไปก็จะเป็นประเภทของความขัดแย้งนะครับ ก็คือความขัดแย้งระหว่างกลุ่ม เนื่องจากความไม่พอใจระหว่างนิสิตก็คือกลุ่มนักเรียนเนี่ยและอาจารย์เกี่ยวกับการกำหนดส่งงานที่ระยะเวลาสั้น ซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งด้านการจัดการเวลาและภาระงาน 2. ระดับความขัดแย้งก็คือระดับองค์กร เนื่องจากปัญหาเกิดขึ้นในระดับของการทำงานร่วมกันภายในห้องเรียน ซึ่งมีการบริหารจัดการงานและการเรียนการสอนของอาจารย์และนิสิต 3 นะครับ ชนิดของความขัดแย้งก็คือความขัดแย้งจากผลประโยชน์ เพราะปัญหานี้เกี่ยวข้องกับการจัดสรรเวลา ซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญที่นิสิตต้องการเพิ่มในการทำงานให้เสร็จสมบูรณ์ครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางที่ผมคิดว่าจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับ มันก็คือธนาคารแลกเปลี่ยนทักษะ มันคืออะไร มันก็คือที่สำหรับเปิดโอกาสให้นิสิตแลกเปลี่ยนทักษะกัน เช่น คนที่เก่งด้านการวางแผนเวลาอาจช่วยเพื่อนที่ยังไม่เก่งในด้านนี้ โดยการแลกเปลี่ยนจะใช้เป็นเครดิตที่เพื่อนๆมอบให้กัน และเครดิตนี้สามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นสิทธิพิเศษ เช่น การขอเลื่อนเวลาส่งงานเล็กน้อย การสนับสนุนในลักษณะนี้ช่วยให้นิสิตพัฒนาตนเองและแบ่งปันทักษะที่มีเหมาะกับปัญหาการขัดแย้งในการจัดการงานที่ต้องการความยืดหยุ่นครับผม แล้วก็แผนการดำเนินงานสำหรับธนาคารแลกเปลี่ยนทักษะนะครับ 1. ประชุมเปิดตัวโครงการนำเสนอแนวคิดของโครงการให้นิสิตและอาจารย์ทราบ เพื่อให้เข้าใจประโยชน์และกฎเกณฑ์เช่น การสะสมเครดิตและสิทธิพิเศษต่างๆ ซึ่งช่วยส่งเสริมการช่วยเหลือกันในกลุ่มและลดความตึงเครียด 2. ลงทะเบียนทักษะและความต้องการ นิสิตลงทะเบียนทักษะที่ตนถนัดและทักษะที่ต้องการพัฒนา สร้างฐานข้อมูลสำหรับการแลกเปลี่ยนทักษะที่สะดวกและมีประสิทธิภาพ 3. เริ่มกระบวนการแลกเปลี่ยนทักษะ นิสิตติดต่อขอความช่วยเหลือจากผู้ที่มีทักษะที่ต้องการและมอบเครดิตให้แก่ผู้ช่วย เมื่อได้รับความช่วยเหลือเพื่อพัฒนาทักษะและลดความกดดัน 4. ระบบสะสมและใช้เครดิต นิสิตสามารถใช้เครดิตที่สะสมได้แลกสิทธิพิเศษ เช่น ขยายเวลาส่งงานหรือขอคำแนะนำจากอาจารย์ ช่วยลดความเครียดและส่งเสริมบรรยากาศการเรียนที่ดี โอเคนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นผลลัพธ์โดยรวมที่ผมคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือสร้างความสามัคคีในกลุ่มนิสิต ส่งเสริมการเรียนรู้กันโดยไม่พึ่งพาการแข่งขัน ช่วยลดความเครียดและสร้างประสบการณ์ที่ดีในกระบวนการเรียนรู้ สุดท้ายก็เปิดโอกาสให้นิสิตกับอาจารย์มีส่วนร่วมร่วมกันอย่างเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับผม ขอบคุณครับ